ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของบุคลิกภาพนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับผมก็คือแรงขับเคลื่อน แรงขับเคลื่อนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเรื่องของเซ็กนะครับเซ็กก็คือเรื่องของความรักความปรารถนาหรือความต้องการ ส่วน aggression คือความรุนแรง ยกตัวอย่างเช่น คนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆเช่นเด็กแว้นจะมีอิดสูงจน super ego น้อยนะครับ แล้วก็ anxiety คือความวิตกกังวล เดี๋ยวจะมาดูแต่ละปัจจัยกัน ปัจจัยแรกนะครับผมคือแรงขับเคลื่อน แรงขับเคลื่อนเนี่ยก็อย่างแรกก็คือเซ็ก เซ็กเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายถึงเป็นมีการมีเพศสัมพันธ์ผ่านทางอวัยวะเพศเท่านั้นนะครับ แต่เขาบอกว่า เรื่องของเซ็กเนี่ยครับมันสามารถเกี่ยวข้องกับส่วนอื่นของร่างกายด้วย ยกตัวอย่างเช่นปากนั่นเอง อีกอันนึงนะครับผมคือ aggression หรือความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงก็เช่นอะไรบ้างนะครับผม ก็เช่นในเรื่องของการพูดล้อเล่นนะครับ teasing คือการล้อเล่น gossiping คือการนินทา sarcasm นะครับ ก็คือการเสียดสี humiliation นะครับ คือความอัปยศนั่นเองนะครับ การได้มาซึ่งเซ็กนะครับผม บางครั้งนะครับผม ก็ต้องมี ความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นเอง anxiety หรือความวิตกกังวลนะครับ ฟรอยด์บอกว่าซิกแมนฟรอยด์บอกว่ามี3แบบ แบบแรกนะครับผมคือสิ่งที่เราปรารถนามันไม่ได้นะครับ สิ่งที่2นะครับก็คือเป็นสิ่งที่วิตกกังวลจากการเรียนรู้มา ก็คือเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างอีโก้กับ super ego และสุดท้ายนะครับผมเป็นความวิตกกังวลที่พบเจอได้นะครับผมจากประสบการณ์ตรงยกตัวอย่างเช่นการขับรถท่ามกลางพายุ ต่อไปนะครับผมก็คือ defense mechanism นะครับผมคือกลไกต่างๆนะครับผมที่เรากระทำออกมา ซึ่งถ้าเรามีความวิตกกังวลสูง เราก็จะต้องหาอะไรทำที่ลดความวิตกกังวล ซึ่งทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด10วิธี วิธีแรกนะครับ denial นะครับ คือเป็นเรื่องของการปฏิเสธความจริง repression คือการเก็บกดไม่แสดงออก ถ้า แบบว่ามีการเก็บกดมากเกินไปอะครับผมมันก็อาจจะทำอะไรที่รุนแรงออกมาได้ อาจจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ได้ สิ่งที่3ครับผม reaction formation คือการกระทำที่มันตรงกันข้ามอะครับผม การกระทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเรา ถ้ามันมากเกินไปก็จะมีพฤติกรรมบิดเบี้ยว ข้อ4นะครับ displacement นะครับผมคือไม่พอใจนะครับ จะลงที่ของชอบโยนของต่างๆนะครับ ทุบทำลายของนะครับ ก็คือผ่านนั่นเอง 5นะครับผมอยู่กับที่ ก็คืออยู่ในสถานที่ที่ให้ความสุขกับเรา รวมถึงอกหักแต่ไม่ move on อยู่ติดกับอดีตที่มีความสุข ข้อ6นะครับ regression ทำพฤติกรรมในวัยเด็กที่ไม่สมกับวัย ข้อ 7 projection นะครับ ก็คือโทษนะครับ โทษคนอื่นนะครับ มีคนรับผิดจากเรา โทษคนนั้น โทษคนนี้ คนนั้นคนนี้ทำผิด ข้อ 8 นะครับ sublimation เป็นอันเนี้ยนะครับ จะเป็นตัวเดียวที่ดีนะครับ ในทั้งหมด 10 ข้อ ตัวนี้ก็คือเอาความโกรธไปปลูกต้นไม้ ไม่พอใจไปออกกำลังกาย ก็คือเอาความโกรธไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ ข้อ 9 ก็คือ rationalization ก็คือเอาเหตุผลมาแถนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ introjection ก็คือการโทษตัวเองครับ